สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีพี่ๆ FC ด้วยนะครับผมนะ ผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมมากับน้องต้นไม้พี่นะ เดี๋ยวคลิปช่องนี้ผมจะขอลงเป็นช่อง LNA นะครับพี่ๆ ผมมากับน้องต้นไม้ วันนี้
สวัสดีครับ
ผมกับน้องต้นไม้เนี่ยขึ้นมาหาน้องอ๋อม ซึ่งน้องอ๋อมบอกว่าจะไปหาพ่อปู่
ใช่
ที่ต้นไทรยักษ์ แต่ผมไปหาแล้วไม่เจอน้อง
ใช่ครับ
ผมเริ่มจะเป็นห่วงแล้วก็กังวลมากนะ ว่าน้องอ๋อมจะไปหรือเปล่า ผมก็เลยมากับต้นไม้ น้องอ๋อมคิดว่า ผมคิดว่าน้องอ๋อมคงจะไม่ไปไหนไกลนะ แต่ก็อดห่วงไม่ได้พี่ ก็เลยพาต้นไม้มาด้วยเพื่อเป็นมาเป็นเพื่อนผม เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย
ใช่
ผมมี เป็นกล้องส่องทางไกลนะสำหรับให้ต้นไม้ดูว่าพี่อ๋อมอยู่ไหนแล้วก็เราอยู่ที่สูงมองไปนะอาจจะเห็น
ใช่
น้องอ๋อมเนี่ยเดินในป่าก็ได้ พี่ๆครับ
ใช่
ฝากเป็นกำลังใจด้วย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแปลกๆแล้วกลัว
ใช่ครับ
จะไปเจอสิ่งที่ไม่ดีนะ ผมรู้ว่า
เพราะว่า หาพี่ออมไม่เจอ
ใช่ ผมเชื่อว่า น้องอ๋อมนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองน้อง นะพี่ๆนะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็ สิ่งต่างๆ มากมายที่คอยดูแลน้องอ๋อมอยู่ ผมก็ยังไม่ วางใจ
ใช่
นะยังเป็นห่วงตลอดต้นไม้ วันนี้ ไปหากับพี่นะ
ใช่
แล้วพี่ให้ค่าแรงน้องต้นไม้ด้วยนะพี่ไม่ให้ต้นไม้มาตัวเปล่าแน่นอนนะ ผมจะหาน้องอ๋อมให้เจอวันนี้ ไปดูทีละจุดนะ จุดที่น้องอยู่แล้วก็จุดที่ผมไปกับน้องนะไปที่ห้างไม่เจอเนาะ
ใช่ครับ
ห้างพี่ที่หน้าผาไม่เจอ แล้วก็ที่พ่อปู่ไม่เจอ
ใช่
ผมต้องเดินหาตามป่าละ ตามช่องทางเล็กๆที่น้องอ๋อมเดินนะ
ใช่ครับที่
ผู้หญิง
พี่ออมเคยมา
ผู้หญิง ผู้หญิง จะเดินไปป่าไปไหนได้ไม่ไกลมากนะเดินป่าที่เคยไปมากกว่า ที่แปลกๆใหม่ๆน้องอ๋อมจะไปกับผมมากกว่าพี่โอเคขอกำลังใจด้วยไปทุกคนไปตามหาน้องอ๋อมกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะช่อง LNA ทุกคนนะผมจะลงช่องนี้นะคลิปนี้จะลงช่อง LNA พี่นะไป ไปต้นไม้ฟังเสียงเลยนะ
ครับ
ฟังเสียงว่าพี่อ๋อมอยู่ตรงไหน อ๋อม อ๋อม อยู่นี่เปล่า
พี่ออมครับ
ได้ยินไหมอ๋อม ได้ยินโผล่มาหน่อย อ๋อม ต้นไม้ ได้ยินเสียงไหม มีคนตะโกนลั่นป่าเลยอะ เสียงคล้ายๆแบบ คนวิ่งหนีอะไรบางอย่างไหมพี่ อ๋อมใช่อ๋อมไหม ต้นไม้หาที่สูงๆดิ
พี่ออมครับ
ต้นไม้มานี่มานี่ มายืนที่สูงแล้วส่องกล้องดิ อยู่ข้างล่างนี่เปล่าต้นไม้มาดูดิ
พี่ออมครับ
อยู่ตรง ทางเส้นทางน้ำข้างล่างหรือเปล่า ด้านล่างนี้จะมีเป็นน้ำนะพี่นะเส้นทางน้ำ
ใช่ครับอ้ำที่อยู่ในร่องห้วยก็ได้
ใช่อยู่ร่องห้วยหรือเปล่าส่องกล้องดูก่อน เอาใช้เป็นประโยชน์นะ เนี่ย บนเนี้ยต้นไม้ส่องดิ เอากล้องส่องดิ อยู่ข้างล่างหรือเปล่า ส่องดิ เอ้า นู่นเปล่าตรงนั้นเฮ้ย
เฮ้ย
ส่องกล้องดิ
ข้างล่างนู้น
มองเห็นอะไรเปล่าส่องก่อน แล้วก็มีหน้าผาตรงนั้นอะทุกคนเจอไหม หน้าผาหินตรงนั้นใหญ่มาก กว้างมากนะ ไม่รู้ที่ไหนนะทุกคน
มันมองไม่ทะลุอ่ะ
เจออะไรไหม
ต้นไม้บังเยอะเกินครับ
ต้องหาที่โล่งๆกว่านี้เนาะ
ใช่
ออม ใช่ออมไหม ต้นไม้
พี่ออมครับ
ต้นไม้ลองส่องหน้าผาตรงนั้นตรงหน้าผาหินนะเห็นปะมีคนหรือเปล่า นะกล้องมันถ่ายไปไม่ถึงนะมือถือเราไม่สามารถซูมได้แต่ว่ากล้องต้นไม้ดูอยู่เนี่ยอาจจะมองเห็นนะ
มองเห็นเลยครับ
เจอไหม
ไม่เจอใครเลย
ฮะ
ไม่เจออะไรเลยครับ
เอามาพี่ลองมองดิ
ลองส่องดูครับ
ชูอยู่ เห็นดองกรีบพังลาเกีย ทุกคนผมไปลองส่องดูนะพี่นะ เพราะตรงนั้นมีหินหน้าผาที่สูงมากๆแล้วก็ชันมากเหมือนเป็นพื้นที่โล่งในการพักอาศัยของใครหรือเปล่า
เห็นอะไรไหมครับ
นี่ทุกคน ผมเจอมันคนป่าเลยอะ
คุณป้าเหรอ
คนป่าเหมือนอะ เฮ้ยสองคนทุกคนกล้องน้องต้นไม้ลองซูมกล้องไปดิ
ซูมเข้าไปเลยเหรอ
เออเจอไหม พี่เห็นคนป่าเนี่ยเสื้อไม่มีมีแค่ใบไม้ปิดตัว
มัน ไม่ค่อยเห็นมีอะไรเลยนะ
เออเดินอยู่นะ
ทุกคนเห็นไหมครับ แต่ว่าในกล้องน่าจะไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอกต้องกล้องส่องทางไกลอันนี้คือเห็นชัดมาก
ใช่ครับ
นู่น
ใช่ไหม
เออ พี่มันมีการ หาฟืนแล้วก็แบกเข้าไปข้างในอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าแบกไปไหนอ่ะ เนี่ยนะ มันไกลมากมองไม่เห็นตาเปล่าอ่ะ
ในกล้องก็มองไม่ค่อยเห็น
โอ้ยหอกมันยาวมากเลย น้องออม อยู่นั่นไหม ไปต้นไม้ไปข้างล่าง
เพื่อนคนป้าช่วยเหลือพี่ออมหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้ นะ แต่ไปหาก่อนพี่ไม่ไว้ใจหรอกคนป่าอาจจะคิดไม่ดีก็ได้
นะครับ
ไป อย่าชุ ต้นไม้ไปไหน
ลงไปข้างล่างนี่เลยครับ
ไม่อันตรายลงไปทางนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเดี๋ยวล้ม
ทางนี้เราก็จะไปฝั่งนู้นเลยครับ
มันเป็นหน้าผา เราจะหัวแตกได้ล้มอ่ะแขนขาหักเลยนะ ไปตามเส้นทางก่อน เราค่อยอ้อมไปที่ห้วยโอเคไหม
ครับ
พี่เชื่อว่าน้องออกมาตัวรอดได้นะ พี่ คิดว่าออกมาเก่งมากๆสำหรับพี่อะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากอดทนแล้วก็มีความ เฉลียวฉลาดนะการเอาตัวรอดที่ดีนะ อ๋อม อ๋อมอยู่นี่ไหมอ๋อม
พี่อ้อมครับ
อ๋อม ไหนเข้าไปอย่างนี้ดิ ต้นไม้จะระวังด้วย
พี่อ้อมครับ
ที่นี่เป็นถิ่นคนป่านะต้นไม้ ต้องระวัง อ๋อม ไป เดินไปเรื่อย โอ้โหต้นไม้นี่สวยมากเลยอะอ๋อมอยู่นี่ไหม แต่ไม่ว่าจะเป็นถ้าเจอคนป่าคนป่าก็ช่วยเหลือนะ น้องอ๋อมก็สามารถเจรจาคนป่าได้ นะน้องอ๋อมเคยช่วยเหลือคนป่าไว้หลายคนนะ
พี่อ้อมครับ
อะไร
แมงมุม
ตกใจคิดว่าเจออะไร ทุกคน แมงมุมใยทองนะ เป็นแมงมุมที่ชนิดเดียวที่สามารถกินนกได้นะ กินสัตว์ที่มันใหญ่กว่ามันได้นะ มันฉลาดมาก มันดักได้นะใยมันเหนียวมากนะ เหลืองด้วยนะ ถ้าตัวแมลงติดเนี่ยหนึบแน่นอนนะหนีไม่รอดหรอก
ใจ
ตัวใหญ่มากนะ ดูดิ ดูตัวมันดิสีเหลืองเลยก็แขนมันยาวมากพี่นะ ไปต้นไม้อ้อมไปทางนี้ดิ
ครับ
น้องออม อยู่นี่ไหมน้องออม
พี่อ้อมครับ
น้องออม เฮ้ยเดี๋ยวน้องออมเดินกลับบ้านแล้ววะน้องต้นไม้
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
คือผมเป็นห่วงมากนะ ผมตามน้องมาเนี่ย
พี่อ้อมครับ
คิดว่าน้องจะอยู่ที่พ่อปู่นะตรงต้นไม้ต้นไทรแล้วก็จุดที่เป็นห้างที่ผมสร้างไว้ต้นไม้ ต้นไม้อยู่ต้นไม้นี่ดิใหญ่มาก ข้างบนนั้นเราขึ้นไปได้เราจะได้มองเห็นข้างหน้าเนาะ
พี่อ้อมครับ
เสียงน้ำข้างล่างนะต้นไม้ มาพี่ขอกล้องหน่อย
พี่อ้อมครับ
โทษครับเดี๋ยวผมจะขอ ส่องดูด้านล่างนะว่าเจอหรือเปล่ากล้องยังมันมีข้อดีคือมันสามารถมองได้ช่องเล็กมันก็มองได้พี่นะ ดีมากเลย เสียงเก้งเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ที่นี่เป็นที่คนป่าต้นไม้ที่เคยช่วยเหลือคนป่าอยู่ พวกเขาไปไหนกันหมดนะ ใครโผล่หน้ามาวะ คุณแอบดูอยู่ต้นไม้
หน้าอะไร ใครครับ
คนป่าผมไม่รู้นะ
ใช่เปล่า
โผล่หน้ามามองเราแล้วก็มันจะไปแอบพี่ มันไม่รู้หรอกว่าพี่ถืออะไรอยู่มันไม่รู้หรอกแต่มันแอบมองเราอยู่ อยู่นู่น วู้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  คนป่าไหม มีเรื่องให้ช่วยหน่อย
หรือว่าพี่อ้อมจะโดนจับตัวไปป่ะครับ
คนป่าต้องจับตัวน้องออกไปแน่
อันบางทีไม่ใช่คนป่าก็ได้
ฮะ
บางทีไม่ใช่คนป่าที่จับก็ได้ครับ
พูดเพชรเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะพวยเพชรละมั้ง เจออะไรไหมครับ
คนมองภาพกล้องทุกคนจะเห็นไหม ออม ไปทำไม
พี่อ้อมครับ เฮ้ย
เจอไหม เป็นนกขนาดใหญ่อะร้อง พี่ฝ่ามือเลยต้นไม้ไป
ไปครับ
ออม
พี่อ้อมครับ
ออม
ลองยายแมงมุมนะ
ไป เราลบมันลบหลังมันเราจะไม่ชนมัน ออม โอ้ครับผมเริ่มจะเป็นห่วงแล้วกลัวมากเลยกลัวว่าออมเป็นอะไรไปนะ
ใช่
ในป่าอันตรายด้วย ออม ต้นไม้ รถลาดตระเวนเปล่าวะ
หืม
รถลาดตระเวน ของพม่าเปล่าวะ เขาเอาไปเขตพม่าเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย
ได้ไหม เฮ้ย ต้นไม้
ครับ
ต้นไม้
ครับ
พวกพม่ามันจับน้องออมไปเปล่าวะ
ไม่แน่นะ
ถ้าพม่าจะใครเดินไปเขตพม่าแล้วมันเจอใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันจะ เอาเป็นแบบว่าไปสอบปากคำอะหมอไปถามว่ามาจากไหนยังไงนะแต่เขาไม่ ทำร้ายหรอกแต่ถามว่ามาได้ไงมาโผล่ที่นี่ได้ไงประมาณนี้
ใช่ครับ
เพราะนี่คือเขตพม่าเขตชายแดนพม่าซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถเข้าหาพม่าได้เลยทุกคน
ใช่ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ เฮ้ย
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 ไม่ใช่ไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็มีการตีไม้อะ ออมใช่ออมไหม
พี่อ้อมครับ
ออม
เสียงมาจากข้างหน้านู่นนะ
ใช่ไหม
ใช่ มาจากข้างหน้านู่นนะครับ
ไปต้นไม้
ครับ
ออม
พี่อ้อมครับ
อยู่ออมส่งเสียงหน่อย
พี่อ้อมครับ
เสียงดังๆรู้ต้นไม้
ใช่ครับ
ระวังล้ม
ไม่เป็นไรครับ เสียงดังมากเลย
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะ ใคร ใครวะ
พี่อ้อมครับ
ใช่ออมไหม ต้นไม้เอ็งว่าใช่ไหม
มันเหมือนผู้ชายเลย
ใช่มันจับตัวออมไปหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ออมไหมออม เฮ้ยต้นไม้ลุกอะไรวะเยอะแยะเลยต้นไม้ดิ
ไม่รู้
เต็มพื้นเลยอะ ออมใช่ออมไหมออม ได้ยินพี่ไหมออม อะไร
เสียงใคร
เออเสียงดังชัดมาก
ใครครับ พี่อ้อม
เสียง ใครวะ เฮ้ย ได้ยินไหมออมไอ้ต้นไม้
ได้ยินครับ
เสียงผู้ชายเหรอ แต่เสียงของผู้ชายพี่ FC ไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะ
เฮ้ย ใครวะ
เสียงดังมาจากข้างล่างต้นไม้ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงคุยกันไหมพี่
ใครวะเฮ้ย เป็นใคร
ต้นไม้มันโต้ตอบว่ะ เสียงใครวะ มึงออกมาดิ
จับพี่อ้อมไปหรือเปล่า
มึงอยู่ไหนมึงออกมา กูมาตามมาหาแฟนกู มึงเจอไหม
เจอมั้งไหมครับ
มันอยู่อะไรคน มันอยู่อะไรคน
แล้วบอกว่าไม่เจอ มึงเป็นใคร
มึงเนี่ยวะ ทุกคนเสียงมันดังก้องป่าแหละต้นไม้
เจ้าเล่ห์นะเมื่อกี้
มาถือกล้องพี่จะส่องมันกับกล้อง มันไม่รู้ว่าพี่ถือกล้องอยู่
ใช่
ถือโทรศัพท์ดิ
ไปไหนแล้วอ่ะ มันเงียบเลยนะ
มันอยู่ข้างล่างนี่แหละมันแอบดูเราอยู่
เฮ้ย
มันแอบอยู่มันแอบอยู่พี่จะลองหามอง
เฮ้ย เจอไหมครับ เราจะเจอพี่อ้อมไหมวันเนี้ย
ต้นไม้
ครับ
มันอยู่ฝั่งนู้นเปล่าวะ
นะ
พี่เจอน้ำด้วย แต่มันอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ภูเขาฝั่งตรงข้ามอ่ะ ต้นไม้ลองมองดิ ลองมอง ลองมองนี่พี่เจอน้ำด้วย แต่พี่ไม่เจอพวกมัน เจอไหม
เจอน้ำ เจอน้ำ
เจอน้ำใช่ไหม แต่ไม่เจอพวกมันใช่ป่ะ
แต่ไม่เจอพวกมันเลย เสียงมันหายไปนะ
มันหายไปแล้วทุกคน เสียงมันหายไปแล้ว มันหลอกล่อเราเข้าไปหาพี่ๆ มันจับตัวน้องอ๋อมไปหรือเปล่าวะ เราตามล่ามันเรื่อยๆนะ